สวัสดีทุกคนนะครับ ซ่อมบอร์ด samsung นะครับ อาการไม่ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ ซ่อมด้วยสายไฟเส้นเดียวนะครับ ก็อาการลายปริ้นขาดนะครับ ก็การจ้ำอ่าสำหรับบอร์ดรุ่น หน้าตา แบบนี้นะครับ ตัว samsung ก็มี ไอ ซี อยู่ด้านข้างตรงนี้ นะครับ ก็ลายปริ้นของตัว เดน ตัวเดนน้ำทิ้งนะครับ จะต่อเข้ากับตัว R มุมซ้ายสุดเลยนะครับ ซ้ายสุด อาร์ ห้าสิบห้า นะครับ ตำแหน่ง อาร์ ห้าสิบห้า ถ้าลายปริ้นขาดก็จ้ำสายจากตัว อาร์ ห้าสิบห้า นะครับ โยงมาหาตัว ไตเอก ปล่อยน้ำทิ้ง อ่ะ ขาสามนะครับ ทางขวานะ จำมาตรงนี้นะครับ ทางนี้ตัวไตเอก ต้องไม่แตกไม่อะไรนะครับ ก็ นั่นแหละ ก่อนจำก็วัดหน่อยก็ได้นะครับ ว่าลายปริ้นขาดไหม ถ้าลายปริ้นไม่ขาดก็ไม่ต้องไป ไปจำมันนะครับ มันก็ไม่เกี่ยว อาจจะเสียการอื่นนะครับ แต่ถ้าวัดแล้ว อ่า ตรงขาสามของไตเอกตัวปล่อยน้ำทิ้งเนี่ย ตรงมุมเลยนะ มันจะอยู่ตรงมุมไตเอกปล่อยน้ำทิ้ง ขาสามวัดกับ R ตำแหน่งห้าสิบห้า ด้านซ้ายมือสุดนะครับ วัดฝั่ง ฝั่งตรงข้ามของ ไอ ซี นะครับ แล้วลายปริ้นขาดไม่ต่อกันนะครับ ก็แสดงว่าเสียตรงลายปริ้นนะครับ ให้ทำการ ต่อตรงนี้แหละนะครับ ก็ใช้ได้ เดี๋ยวผมลองให้ดูเนาะ นะครับ ปั่นแห้ง นี่ มอเตอร์ปั่นแห้งนะ เออ มอเตอร์ปั่นแห้ง เดนนะครับ สตาร์ท มอเตอร์ปล่อยน้ำทิ้งทำงานนะครับ เดน อ่า หรือว่ามอเตอร์เดนปล่อยน้ำทิ้งนั่นเองนะครับ ก็ ทำงานเมื่อทำการสตาร์ทในโหมดของปั่นแห้งปั่นหมาดนะครับ แล้วก็สักพักเดี๋ยวตัว มอเตอร์ อ่า หมุนนะครับ มอเตอร์ปั่น ก็จะหมุนนะครับ อ่าทำรอบไป โอเค ตัวนี้ก็บอกจุดจ้ำนะครับ ก็พาเฉพาะฝั่งตัว ไตแอกนะครับ ครั้งนี้จำเป็นต้องผ่านะครับ เพราะว่าในส่วนของ ไตแอก อ่า ปล่อยน้ำทิ้งเนี่ย ต้อง ถอดจ้ำด้านล่างนะครับ ถ้าเราไม่ถอดจ้ำด้านล่างเนี่ย เราต้องทำตัวไตแอกขึ้นมาใหม่ เพื่อวางข้างบนนะครับ ถ้าจะไม่ผ่าบอร์ดนะ อันนี้จำเป็นต้องผ่าบอร์ด แต่ว่าถ้าเป็นพวกไอตัว อะไรนะ อ่า มอเตอร์เนี่ย มอเตอร์ไม่หมุนเนี่ย ไม่จำเป็นต้องผ่าบอร์ดก็ได้นะครับ ซ่อมจากด้านบนได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าไลฟ์ปิ้นขาดก็ซ่อมจากด้านบนได้เลย ไม่ต้องผ่าบอร์ด นะครับ อ่า โอเคครับ